ามปืนลูกซองดีป่ะ
มันก็ดีอยู่แหละ แต่ว่ามันยิงระยะไกลไม่ได้
อันนี้ดีสุดใช่ไหม
ใช่
ซื้อ
ใครนะครับผมอยากจะเติม Robux นะหาไอเทมดีๆต้องนึกถึง
ซื้อมาแล้วมีสิบเอ็ดบอล เอ้ยสิบเจ็ด
ซื้อ
ร้าน
บอล คุณเซล
ซื้อให้หมดครับ
ร้านคุณเซลนะครับร้านเติมเกมที่อยู่คู่ทุก gen หาง่ายที่
พ่อออมซื้อบอกก่อนนะออมซื้อซื้อ
Lazada
ไปและเด้อ
มาครับ ออกเดี๋ยวก่อนพ่อบอกเอง
พ่อไม่ต้องบอก เอฟ ซี เขานั่งแล้ว
ไปได้ ไปได้ครับ
พ่ออย่าลืมนะโหมดนี้มันจะลื่น
เหรอ
ใช่
จริงป่ะทำไมมันลื่นอ่ะอ๋อมันเป็นน้ำมันก๊าซป่ะ อุ้ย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 เหมือนกระตุกอ่ะไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะอุ้ยมีคนตกออมหยุดก่อน แวะเหรอ เอาแวะก็แวะเลยครับอย่าไปกลัวเลยครับ โอ้โหยิงกันกระหน่ำโอ้โห สุดยอด โกโจ มาครับมาครับเก็บ
กองอนาเขต
โอ้เก็บเชื้อเพลิงก่อนออมเร็ว เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงอะไรขายได้เอาให้หมด เชื้อเพลิง เก็บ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 ครับไปลุย
คนนี้เขาจะมาแย่งเงินแดงเราปะเนี่ย
ทุกคนครับดูแลตัวเอง ไปครับอุ้ยเฮ้ยซอมบี้ไฟออม มันโดดมาตรงอุ้ย มีคนติดไฟ มีคนติดไฟเปล่า
พ่อบัก
เกิดอะไรขึ้น น่ากลัวนี่ใครนี่ใครดากอนดากอนอุ้ยมีซอมบี้มาซอมบี้ไฟซอมบี้ไฟ ซอมบี้ไฟไปไปเลยลุย
พ่อเข้ามา
ไปเลยไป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  let's go ถอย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  ไม่จอดหาตังค์กันหน่อยเหรอเออจอดห่างๆสวย โอ้ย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 ไฟติดอุ้ยไฟติดหลายคนอุ้ยอุ้ยน่ากลัวเว้ย
อยู่ในรถไฟก่อนดีกว่า
ออกมาเร็ว มีปืนอยู่ไม่ต้องกลัว ไปด้วยกัน
เฮ้ยเอาติดไฟ
มาเร็วมีผ้าพันแผลอยู่สองอันไม่ต้องกลัว มาเร็ว
พ่อมันมันมีวิธีดูอยู่จ้ะ พ่อดูกระสุนด้วยนะแต่กระสุนเยอะเลยอะ
อุ้ยกระสุนพ่อจะหมดแล้วว่า
เฮ้ยตู้เกาะตู้เกาะโอ้ยตู้เกาะ
เดี๋ยวต้องใช้พลั่วแล้วอุ้ยไม่ไหวไม่ไหว สุดยอดโหดจังวะ
พ่อกระสุนน้ำเปล่ามีกระสุนนะ
โอเคมีป่ะ
มีมีมี
ช่วยจัมโบ้ก่อนช่วยจัมโบ้ก่อน เอฟซี
พ่อ
ช่วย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 อ่ะ
พ่อดูสิมีคนจะแย่งแบงค์เราแล้ว
โหโคตรเยอะอะ
ตาย
ซอมบี้ไฟตามเข้าไปครับ เอฟ ซี ระวัง ระวังติดไฟเรา อุ้ยติดไฟอีกแล้วว่าออมเมื่อไหร่ไฟมันจะหายอ่ะ
พ่อฝนตกลงมาเป็นน้ำมันก๊าซอีกแล้ว
เหรอ ถ้าน้ำมันก๊าซไฟก็ไม่ดับไปเด โอ้โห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  ไม่ไหวละ เฮ้ยตายโอ้โห งานงอก ช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยดีนะซื้อมาโอ้โห ไม่งั้นก็ไม่รอดซะแล้ว
เอากระสุนไป
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะให้หนึ่งอัน
อ๋อวิซอมบี้ไฟด้วยเหรอ ซอมบี้ไฟ น่ากลัวจัดมาสองตัวใช่ไหม อุ้ยอุ้ยใจเย็นหนู มีคนตายครับ
ขึ้นไปไว้บนรถไฟกัน
นี่ไงออมรหัสรหัสแบงค์เอาเปล่าว่ะไปเหอะโหมดยากสุดมันก็งี้แหละ โหมดยากสุดใช่ไหมออมเนี่ย
ใช่เป็น
ทำไมมันโหดจังอะ
ไปแล้ว
โหดมากเลยเนาะ
ได้ เอาเพื่อนตก
เต็มพร้อมครับเต็มพร้อม ไปเลยออม วิ่งหมาป่า นี่อะไรเนี่ยติดเทอร์โบเหรอ อุ้ยเราเอาเลยรถไฟติดเทอร์โบ แต่ใช้ซอมบี้ไฟครับ
พ่อไป
อุ้ยสุดยอด
ยายาอยู่ไหน
จ่าอยู่ไหนสวัสดีครับ
พ่อปิด
มีใครอยู่ในที่นี้บ้าง
พ่อ ซอมบี้ซอมบี้
วู้ วู้ จ่าจ่าใจเย็น ใส่หัว
พ่อมันไฟไหม้
จ่า จ่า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 ใจเย็นจ่า จ่าไฟไหม้เหรออุ้ยตกได้ป่าวะไม่ได้อีก โอ้โหจ่าใจเย็นดิจ่าค่อยๆคุยค่อยๆจากันโอ้โหพี่ก็วิ่งเร็วเกิน สวัสดีครับ ครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยเกิดตรงนี้เลยไฟไฟท่วม ไฟท่วม
ตาย
ไฟท่วมไฟท่วมไฟท่วมเอาตายครับตอนนี้
ตาย ตัวไหม้พ่อชุบหน่อย
แย่แล้ว
ข้างในข้างในมีผ้าแผล
แย่แล้วแย่แล้ว
มันมี
แย่แล้วโอ้โห ทรัพยากรเพียบ
ชุบผมหน่อย
อ้าวไม่ได้มา ถือไปหมดเลยแม่ง ไม่แบ่งคนอื่นเลยเนาะ
พ่อชุบเราหน่อยพ่อเดินมาเดิน
ไม่ก็บอกว่าไม่ได้ถืออยู่ ออมอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่
ยังไง เอฟ ซี ไปชุบแล้ว ตายกันเพียบตายกันบาน เชื้อเพลิงก่อนดีกว่า
ปิ้ว
เชื้อเพลิงเป็นสิ่งสำคัญครับเราจะได้ประหยัดตังค์แล้วไปซื้ออาวุธดีกว่า
แย่งอีกสี่
เชื้อเพลิงก่อน โยน เฮ้ยมันมาอีกแล้วทหารมา ผ่านมามา
อุ้ยเอาไม่มีกระสุนใช้เลย
เฮ้ย
ลูกโป่งมาลูกโป่ง
น่ากลัวว่ะ เราจะตายแบบนี้ไม่ได้ครับเราจะตายแบบนี้ไม่ได้ ยิงเข้าไปหนู เร็วอย่า มาอีกแล้ว ทำไมมันติดไฟทุกตัวเลยอ่ะ อ้าวถูกยิงโอ้โห เอฟ ซี ถูกยิงแบบคากำแพงอ่ะอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ลอยไอ้นี่ลอย ใจเย็น
ไปแล้ว
เฮ้ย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 ถอยหลังก่อนดีกว่ามาเยอะเกินเว้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยมันมาเยอะ
พ่อมีคนเอาเงินแดงไปหมดเลย
เหรอ
ใช่
อุ้ยมันมาเพียบเลยออม เรียบร้อย
พ่อมีคนเอาเงินแดงไปหมดเลย
อ๋อมันมาเรื่อยๆเลยศัตรูอย่าเพิ่งห่วงกันแดงตรงเนี้ยเอาชีวิตก่อน
โอ้โหเนี่ย เอฟ ซี เอาเงินแดงเนี่ย
ปาใช้แรงงานเด็ก <laughs> เออจริง ถูกจัมโบ้พูดถูกเลย จัมโบ้ยังเล่นอยู่ปะเนี่ยอย่าให้ต้องใช้แรงงานเด็ก เด็กมาขับรถสิ เฮ้ยไข่จุดอีกแล้วไป ไปโอ้โห อะไรอ่ะ โอ้โห
เอาเป็นสัญลักษณ์ของรถเรา
โอ้โห ทุเรศจัดอ่ะ ว่าอยู่เสียงอะไรมันฟูฟูฟู เหี้ยแม่งโดดไม่ทันโอ้โห ไอ้หวา ไม่น่ารอดครับ ไม่น่ารอด เรียบร้อยตายอีกแล้วโอ้โหตายกันหมด ไม่ต้องสืบ
แต่ออมจะสืบ
แบบนี้ไม่ต้องสืบครับ ได้ครับผมถ้าอย่างนั้นก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวตอนนี้ไลฟ์ไปมาสองชั่วโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวไปขอไปพักก่อนดีกว่าชาร์จบงชาร์จแบตก่อน นะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา stream ใหม่นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าสนุกมากๆเลยนะครับผมและยังไงอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยแล้วไว้ว่างมาเล่นกันนะครับ